สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนนะครับลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันจันทร์ที่ 8 มกราคมนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรวิ่งล่างนะครับก็ลงไปเมื่อวันก่อนนะครับคราวนี้มาดูสูตรวิ่งบนกันบ้างนะครับ วิ่งบนในงวดที่ผ่านมานะครับผมก็เข้าแค่สูตรเดียวนะครับคือเข้าสูตรนี้นะครับ ผลรางวัลมันออก675นะครับ ก็จะเข้าที่เลข6เลข5เลข7สูตรนี้เข้าหมดเลยนะครับทั้ง4ตัว มาครบหมดเลยในชุด3ตัวบนนะครับมาดูงวดใหม่นะครับ ก็เอา675ตั้งนะครับ675 2ตัวล่าง36สูตรนี้จะใช้10ล่างและบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก6คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นะครับ ก็ใช้10ล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ ก็จะได้3 6บวก6ได้12บวก6บวก6คงที่นะครับ3บวก12ได้15 15บวก6ได้21ได้เลข1เป็นตัวแรกนะครับ1ก็เป็น2ตอนนี้ก็จะเป็น2เป็น3ก็จะได้เด่น1 2 2 3นะครับ วิ่งบน1 2ส่วน2 3นี่หลุดไป1งวดนะครับ ผมก็ให้เด่น1 2แล้วกันนะครับ1 2ส่วน2 3นี่ก็รอดูนะครับ วันนี้ก็มีสูตรวิ่งบนใหม่นะครับมาลงให้อีก4สูตรนะเพราะว่าสูตรเก่านี่มีแค่สูตรเดียวเนาะ1 2นะครับ มันก็อาจจะไม่พอนะ มาดูสูตรใหม่แล้วกัน สูตรใหม่ครับวิ่งบนลาวพัฒนาก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับไม่ได้ใช้ ตัวเลขเยอะนะครับบวกกันแค่หลักเดียวนะครับสูตรแรกนะ เอาหลักร้อยบน บวก7คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1หลักร้อยบนก็คือเลข7นะครับ7บวก7ได้14 4 5 5 6นะครับ งวดแรกออก785 เข้าเลข 5 งวดถัดมา 4 5 5 6 ออก 0 0 9 5 เข้าเลข 5 งวดถัดมา 7 8 8 9 ออก 8 8 7 3 เข้า 7 เข้า 8 เข้า 8 แล้วก็งวดล่าสุด 5 6 6 7 ออก 6 7 5 นะครับ เข้า 5 เข้า 6 เข้า 6 เข้า 7 แล้วก็แนวทางวันจันทร์นะครับ สูตรนี้ใช้หลักร้อยบนนะครับเลข 6 เนี่ย 6 บวก 7 คงที่เท่ากับ 13 3 4 ฝั่งนี้ได้ 4 5 ดังนั้นเราจะมีสูตรวิ่งบนใหม่เพิ่มขึ้นมาคือ 3 4 4 5 นะ ชน 4 นะครับชน 4 เอามาดูสูตรที่ 2 สูตรที่2เนี่ยนะครับเอาหลักร้อยบนบวก 10 บนบวก 10 ล่างและบวก 6 คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก 1 งวดแรกนะครับได้ 4 5 5 6 ผลรางวัลออก 7 8 5 เข้าเลข 5 งวดถัดมา 9001 ออก 0 0 9 5 เข้าเลข 0 เลข 9 นะครับเข้าเลข 0 งวดถัดมา 2 3 3 4 ออก 8 8 7 3 เข้าเลข 3 แล้วก็งวดถัดมา 4 5 5 6 ออก 6 6 7 5 แล้วก็แนวทางวันจันทร์สูตรนี้ใช้ร้อยบน 10 บน 10 ล่างนะครับดังนั้นจะได้ 6 บวก 7 บวก 3 บวก 6 บวก 6 คงที่นะครับ6บวก 7 ได้ 13 13บวก 3 ได้ 16 16 6 22 2 3 3 4 สูตรนี้ 2 3 3 4 สูตรนี้ ชน 3 นะครับก็ไม่รู้ตัวไหนจะมาเหมือนกันนะตอบได้ยากนะ มาดูสูตรที่ 3 นะครับ สูตรที่ 3 สูตรนี้ก็เอาหลักเดียวนะครับบวกหน่วยบนนะครับ หน่วยบนบวก 3 คงที่นะครับหน่วยบนเลข 5 5บวก 3 ได้ 8 8 9 นะครับ 8 9 ออก 0 9 5 เข้าเลข 9 ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะ งวดถัดมา 8 9 ออก 8 8 7 3 เข้าเลข 8 งวดถัดมา 6 7 ออก 6 6 7 5 เข้าเลข 6 เข้าเลข 7 แล้วก็งวดวันจันทร์นี้สูตรนี้ใช้หน่วยบนเลข 5 5บวก 3 คงที่ได้ 8 8 9 นะครับ ได้ 8 ได้ 9 คาดว่าน่าจะมาตัวหนึ่งนะครับ มาดูสูตรที่3และสูตรที่4มาดูสูตรที่4สูตรสุดท้ายเราเอาหลักเดียวเหมือนกันนะครับ10ล่างในบวก1 10ล่างเลข4 4บวก1ได้5 5 6ออก7 7 6 7เข้าเลข6งวดถัดมา6 7ออก7 7 8 5เข้าเลข7งวดถัดมาได้90ออก0 0 9 5เข้า9เข้า0นะครับ งวดถัดมาได้8 9ออก8 8 7 3เข้าเลข8แล้วก็งวดล่าสุดได้4 5ออก6 6 7 5แต่มาดูแนวทางวันจันทร์นะครับสำหรับสูตรนี้ก็ วิธีการคำนวณก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับเอาหลัก10ล่างเลข3เนี่ย บวก1คงที่นะครับได้เลขเดิมเลข4 4 5นะครับ4 5นี่ผมก็ว่าน่าจะมาตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ดังนั้น สูตรวิ่งบนเราก็จะครบแล้วนะครับคราวนี้ เราก็ต้อง มาวิเคราะห์ว่าจะเอาตัวไหนวางหลักร้อยตัวไหนจะวางหลักสิบตัวไหนจะวางหลักหน่วยนะครับ ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมก็จะเอาแบบนี้นะเอาที่ก่อน อันนี้คือ ลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่8/1/67ในชุดนี้ นะผมจะเอา45ไว้หลักร้อย89 89ไว้หลักสิบ12ไว้หลักหน่วย12เอา3ไว้ด้วย3ตัวที่ชนนี้นะ เอาไว้ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับดังนั้นเราจะจับชุด2ตัวบนนะครับชุด2ตัวบนชุด2ตัวบนเนี่ย ก็จับ ตาม สูตรได้เลยนะ8 1 8 2 8 3 9 1 9 3 6ชุดนะครับ8 1 8 2 8 3 9 1 9 2 9 3 เน้น 6 ชุดบางท่านก็อาจจะว่าเยอะอยู่นะแต่ผมก็จะเน้นให้นะครับ สำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับอยากเอาเน้นๆสักชุดหรือ2ชุดนะ เน้นนะครับผม เน้น91เม็ดเดียว นะ ส่วน81ก็ตัวรองนะครับ8191นะครับ ตัวเน้นหรือ82 92นะครับ นี่ ตัวที่เน้นนะ4ชุดถ้าใครจะเอาตามที่ผมคิดไว้หรือเอาทั้งหมดเลย นะเพื่อความชัวร์นะครับแต่ใครถ้าคิดว่า อยากได้ตัวเดียวนะครับเน้นๆเลยฟันให้เลยเอาตัวไหน91นะครับ91นี่นะครับ ผมบอกเลย91เป็นเลขเด่น ในลาวพัฒนานะครับคราวนี้เราจะจับชุด3ตัวก็เรียงตามนี้เลยนะครับผม481ชุด3ตัว ชุด3ตัวลาวพัฒนานะครับ481นะครับ482 483 491นะครับ491 492ตัวสุดท้าย493เอาทางนี้แล้วกัน493นะครับ แล้วคราวนี้ก็จะเน้นหลักร้อยที่เป็นเลข5นะครับ5 581 582 583 591 592 5 593ก็ครบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชุดนะครับเน้น12ชุดบางท่านก็อาจ จะว่ามันเยอะไปนะครับขอเอาเน้นๆสักชุด2ชุดพอนะครับ4 491นะครับ491กับ5 591หลักร้อยก็คาดว่าน่าจะอยู่4กับ5ดังนั้นก็เอา4กับ5มาไว้ที่หลักร้อยเลยนะครับ2ตัวบนก็คือ91เป็นตัวเน้นดังนั้นก็ ชุด3ตัวจะมีเน้นอยู่2ชุดนะครับวิ่งบนนะครับ วิ่งบนนะครับ ฟัน วิ่งบนในนี้นะครับ คือ เดี๋ยวนิดนึงนะ วิ่งบนนี่ผมชอบเลข9นะครับ วิ่งล่างฟันไปแล้วเนาะฟัน4นะครับ วิ่งล่าง4 5นะครับ ฟัน4แต่4กับ5นี่มันก็อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ในชุด2ตัวล่างนะครับในชุด2ตัวล่างท่านผู้ชม ต้องเอาตัวที่มีเลข5ด้วยนะครับนี่4 6 4 7 4 8เป็นตัวเน้นถึงแม้ผมจะเน้น4 6 4 7 4 8ในชุด9ชุดล่างนี้ต้องเอาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวบางท่านไปซื้อ4 6 4 7 4 8เกิดไปออก5 6 5 7 5 8นี่ยุ่งนะครับ ดังนั้นในกรอบสีแดงที่ผมเน้นไว้ในชุด2ตัวล่างก็ติดไว้ทั้งหมดเลยนะครับชอบตัวไหนค่อยไปเยอะตัวนั้นนะครับ ค่อยไปเน้นตัวที่ผมเน้นไว้ให้นี่นะครับเน้น4 6 4 7 4 8อันนี้ก็ย้ำในชุด2ตัวล่างอีกทีนะครับ4 6 4 7 4 8นี่เด่นมากในชุด2ตัวล่างนะครับ ลองก็5 6 5 7 5 8นะครับตามนี้นะครับส่วน2ตัวบนน่ะผมฟันไว้ที่91เม็ดเดียวเนาะลองที่92นะครับลองที่92 81 82ก็ตัวรองนะในตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับ ถ้าเอาเม็ดเดียวก็91นะครับ91ชุด3ตัวก็เน้นที่491 591นะครับ491 591ในชุด3ตัว ก็ต้องลอง492 493นะครับ5 592 593 492 493ไป4ชุดนะ2 3 1 2 3นี่มันน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งติดในหลักหน่วยนะครับ ระหว่าง1 2หรือ3เนี่ยที่จะมาใน หลักหน่วย นะครับ ท่านผู้ชมก็ติดเอาไว้นะครับ ก็ครบจบไปนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับในวันจันทร์ที่8มกราคมนะครับสูตรเด่นบนเด่นล่างก็ครบหมดแล้วนะวิ่งล่างนี่ก็ ฟัน4นะครับเลข4นี่ก็ อยู่ในตัวเน้น นะครับซึ่งมันจะตรงกับตัวฟัน นี่ตัวที่ชนเนี่ยนะครับมันก็ชนเลข4นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันก็จะมาตามนี้นะครับ คือ3กับ4นี่แหละผมก็ดักเอาไว้อยู่นะครับ3กับ4นี่จุด2ตัวบนนะครับนี่ เลข3นะครับ อยู่ในหลักหน่วยเลข4นี้น่าจะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ4หรือ5จะอยู่ในร้อยบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันจันทร์นะค่อยมารอดูผลนะครับว่า สิ่งที่ผมสรุปไว้นะครับมันจะเข้าหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ